สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 74 ลบ 54 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 69 ลบ 65 บวก 90 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 98 ลบ 73 บวก 4 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 86 ลบ 35 บวก 46 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 87 ลบ 15 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 86 ลบ 75 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 16 บวก 72 ลบ 3 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 88 ลบ 8 บวก 19 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 94 ลบ 91 บวก 75 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 31 บวก 6 บวก 52 เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 28 ข้อที่ 2 ตอบ 94 ข้อที่ 3 ตอบ 29 ข้อที่ 4 ตอบ 97 ข้อที่ 5 ตอบ 79 ข้อที่ 6 ตอบ 19 ข้อที่ 7 ตอบ 85 ข้อที่ 8 ตอบ 99 ข้อที่ 9 ตอบ 78 ข้อที่ 10 ตอบ 89
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ